หัวใจนะมันใส่ซาเว่น อ่ะซอสอ่ะเอาเสียมา เดินลินลินหรือจากไปอ่ะซอสอ่ะเอาเสียมา
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสิงห์นา คลิปนี้อาจจะเบาๆเครียดๆหน่อยนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้ว ปั่นจนได้เรื่อง ก็ไม่เป็นไรคลิปนี้ถือว่า เป็นการไถ่โทษครับ ผมจะพาเมียมาเลี้ยงครับ มาเลี้ยงอาหารมันอยากกินอะไรให้มันเลือกเอาแต่ดูหน้าครับ นะครับตึงครับยังตึงอยู่ครับไม่เป็นไรยังตึงอยู่ ก็บอกไปแล้วว่าแค่ทำคลิปทำคลิปถ่ายเล่นถ่ายแกล้งผมนี่โดนตบจนหน้าชาหน้าสั่นนะโอ้โห ไม่น่าหาเรื่องเลยคลิปนี้ก็เบาๆครับเป็นแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรวีล็อกก็ได้ พาเมียมาง้อหน่อย ก็เดี๋ยวจะกินอะไรก็ไม่รู้นะครับคลิปนี้ ไถ่โทษหน่อย อ้าว ก็บอกแล้วว่าทำคลิปแกล้งเองจะมาดึงมากดเอามาเร็วสวัสดีอย่างนั้นเมื่อกี้ก็ไม่สวัสดีเดี๋ยวเขาไม่มีใครรักนะเออ
สวัสดีค่ะ
เออ ก็บอกว่าแค่ทำคลิป
ก็กูไม่ชอบ
เออแย่เล่น แต่คนดูเขาชอบ
มันใช่เรื่องไหม
ผ่านไปแล้วเออ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นเรื่องจริงแล้ว หยอกหยอกหยอกเอาจะกินอะไร กินอะไรว่ามาเลยวันนี้เดี๋ยวป่าพาไปเลี้ยงมา
สองอย่าง
อะไร
หิวข้าวกิน เค เอฟ ซี อยากกินข้าวยำ
โอเค จัดไปคลิปนี้พามาขอโทษพามาเลี้ยงกันนะ อย่าโกรธเลิกโกรธจะมาดีกันดีกัน ดีกันเออมาโอเคดีกันแล้วนะ
ทีหลังมึงอย่าทำแบบนี้อีก กูไม่ชอบ มันไม่ใช่เรื่องที่เอามาล้อเล่น
กูชอบ
กูบอกว่ากูไม่ชอบ
ไถ่โทษครับไถ่โทษครับไป โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีข้างในครับ กูชอบ
กูไม่ชอบ
A few moments later.
นะครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้เอากล้องเข้ามาครับเกือบโดนเขาห้ามเอากล้องเข้ามาถ่าย ตายคุณภาพภาพ วันนี้ก็เลยต้องเอาเปลี่ยนแผนมาเป็นกล้องโทรศัพท์ถ่ายแทนนะครับ เฮ้ยเซ็งวะ เออไปเอ็งเอาอะไรอะ
ข้าวยำ
เออเขาเอาข้าวยำที่เหลือก็เอ็งสั่งมาเลย อยากกินอะไรจัดมาเลย
แน่ใจ
ไถ่โทษ สำหรับคลิปที่แล้วครับไถ่โทษ ทำหน้าตาให้มันดียิ้มแย้ม ตบหน้ากูไปทีนะมึงอะ
แต่อย่ามาเล่นแบบนี้อีก
ก็กูชอบคนดูก็ชอบ
มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
คนดูก็ชอบใช่ไหมใช่ครับโอเคเขาพยักหน้าใช่เอาไป ข้าวไก่ยำไปสั่งมาเลย อืม
จ่ายด้วยนะ
สบายเต็มที่ โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ โอ้โห
มีนี่ด้วย
อะไร
แกงเขียวหวานสลับกันกิน
โอ้โห อะไรสั่งมาแค่นี้
กูกินไม่หมด
โอ้โหเฮีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอีกอันนึง
โคตรควายเฮียพามาง้อทีดู
ก็กูกินไม่หมด
กูสั่งมาไกลเคยมาแล้วเนี่ย
เออ ก็ข้ากูกินไม่หมดข้าเสียดาย
อืม ดูทุกคนดูครับผมอุตส่าห์จะพามาไถ่โทษง้อเต็มที่ได้ดูมันสั่งมา
ระดับแอนอะไม่ได้แค่นี้รอดูรอดูค่ะ
แบบนี้ก็สบายกระเป๋าครับ
รู้ด
ได้ทั้งแกล้งได้ทั้งประหยัดเงินครับอืม
ี รู้ดี
โคตรน้อยอะดู โอ้ นี่ตรงนี้แกล้งให้หนักกว่านี้ดีกว่า
อย่าทำแบบนี้อีก
พามาเลี้ยงทั้งทีดูกั่งมากสั่ง
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนี่แค่ออเดิร์ฟ
อ่า
นี่แค่ออเดิร์ฟค่ะคุณเต่า
โหด โหดแล้ว ครับคลิปนี้ก็เบาๆนะครับ สบายๆดูครับสบายๆครับ
ง้อเมียแบบถูกตังอะ
ย้ำเลยครับแบบว่ามาไถ่โทษครับจากคลิปที่แล้ว จริงๆเนี่ย <coughs> ผมว่ามันต้องหารครึ่งนะ เพราะคลิปที่แล้วผมโดนหน้าสั่นเลยเนี่ย
อะ อะไรวะ
ผมเป็นผู้โดนกระทำนะเนี่ย
โน เอ็งผิด
อืม ไม่เป็นไรแค่นี้ก็สบายสบายกระเป๋าด้วยโอ้โหพามาเลี้ยงทีอย่างนี้สบายกระเป๋า
ยังยัง
คนดูแอนมันง่ำ อนุญาตให้กินก่อนเลยเอออ่ะ ดูกันสบายๆครับคลิปนี้ ย้ำว่าดูกันแบบสบายๆไม่มีอะไรครับ
<laughs>
ง่ายๆมาก
เองจะบอกว่าดูมุมหวานของเต่าว่างั้นเถอะ
ก็ไม่เป็นไรเราก็ แค่นี้สบายทำผิดมันทำผิดเลยกูไม่ผิดแล้วกูสนุก
<laughs> ก็กูไม่ชอบ
กูแค่อยากมาง้อไถ่โทษแล้วกูชอบคนดูก็ชอบเออ โอ้โห
ถ้าตายกูมั่งแล้วมึงจะรู้สึก
แต่จะว่าไปนะมุมนี้ก็มุมมุมดีนะเนี่ยเรียกว่าปะ
แหมมึงก็ไม่พ้นจริงๆเนาะ
มุมเนี้ยแบบว่า เคยพาแฟนเก่าผมมานั่งกินบ่อยเลยมุมเนี้ย
ไม่ต้องกิน
กิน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  แต่เป็นหัวร้อนเนี่ยแย่นิดแย่หน่อย
ชอบหาเรื่องว่ะ
ทุกคนดูดิแย่นิดแย่หน่อยหัวร้อนโอ้โห
ก็ไม่ชอบ
เออ เอา กินไงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนครับง้อเมีย
อร่อยมากค่ะ
จะบอกไว้อะจะบอกทุกคนไว้ว่าโคตรสบายโคตรสบายแค่กินแค่นี้สบายมาก
รอดูรอดู
สบายอ่าไม่ดูครับกินแค่นี้จบแค่นี้ครับ
มาป้อนคำนึงป้อนคำนึง
ดูแค่นี้ก็จบแค่นี้ครับ
อืม
อื้อหือ แกงกะหรี่
<laughs> แกงเขียวหวาน
ไปทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ
Five minutes later.
ทุกคนครับ เราสองคนใช้เวลากันเพียงน้อยนิดนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างราดเป็นหน้ากองครับ นี่ครับ แต่ยังว่าด้วยอาหารมันน้อยด้วย นี่ดูของไอแอน
เหลือ
ดูครับลาบ แต่จริงๆนี่ก็ของไอแอนกินด้วยนะครับ ทั้งสองอย่างเลยครับ
มันน่ะ
นี่ครับ เอาเต็มที่ครับ กินแบบสะใจอะ อ้าว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับ
อะไร
เป็นการง้อที่สำเร็จแล้วนะครับไถ่โทษสำเร็จแล้วนะครับ
ยัง ยังไม่ปิด
อะไรไม่เสร็จแล้วก็นี่ก็กินหมดแล้วเนี่ยอ่ะก็กินแล้ว
อะไรมันยังไม่สุดเลยงอทั้งทีก็ต้องให้มันสุดๆดิวะ
ก็เองกินแล้วเนี่ยอ่ะจะเอาสุดอะไร
ไม่เหลือที่หนึ่งที่ข้าจะไป
เอาอะไรอีกวะ
ไม่บอกง้อก็ง้อให้มันสุดๆดิเต่าอย่ามาง้ออะไรแค่นี้
ก็บอกแล้วว่าอ่ะอ่ะก็ตอนแรกบอกแล้วให้เต็มที่เต็มที่เนี่ยอ่ะเองอะไร
ก็บอกว่าอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไป
ไปที่ไหนอีกอะ
ไม่บอกไปเจอกันเลย
บอกใครบอกใครไปเจออะไรนี่คุยกับใคร
บอกกับทุกๆคน
อ๋อเออโอเคได้หมด
แม่เลี้ยงแค่นี้ทำเป็นงกทำเป็นบ่น
ได้หมดได้หมดเออได้หมดอ่ะโอเค อ่ะตามนั้นไม่พอก็ไม่พอยังไม่จบคนเดี๋ยวรอลุ้นครับร้านไหนแล้วแต่แล้วแต่แอนเลยเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ไม่บอก นี่ไง ถึงแล้วจ้าร้านที่ข้าบอกว่าอยากกินมากมาก
มีอะไรบ้างอ่ะ
จะกินกาแฟก็เมื่อเช้าก็กินมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเอาชาเขียวชาเขียวนม
เอง หวานมัน
หวานมัน หวานมันหน้าเขา
อือหือมึงเอาส่วนไหนมามั่นหน้า
เอาเร็ว
ค่าได้แล้ว
เอาเลยเต็มที่ไถ่โทษ
เดินไปสั่งเลยป่ะ
ไถ่โทษเต็มที่ เดินสั่งเลย
มาดิ
อ่ะแล้วถือจะถือนี่หมาย
พี่เอา
ไม่ต้องพี่มึงไม่ต้องแอปไอ้เหี้ยน้องมึงไม่ต้องแอป
อะไร กูพี่
บอกอ่ะอ๋อพี่เอานึกว่าบอกว่า
พี่เอาอันนี้อันนึง
แอป
ได้ครับ
ช็อกโกโก้เย็นหวานน้อย
ได้ครับ
พี่เต่าเอามัทฉะลาเต้หวานมัน
ต้องมาสามแก้วไง
สวยจังหนู
มัทฉะลาเต้แล้วก็โกโก้
มี มีผัวยัง
มีเมียแล้วครับ
เฮ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
แต่ก่อนนะเมื่อกี้จะบอกชาเขียว
เออชาเขียวพี่เต่าอ่ะชาเขียวอะไรวะ
ชาเขียว
ชาเขียวนมอะไรวะ
ชาเขียวหวานมันโกโก้หวาน
เออ
ชาเขียวนม
น้อย
เออโกโก้หวานน้อยแล้วก็โคซองอันนึง
ถือว่าเต็มที่อะถ่ายโทษร้านที่สองครับ
แต่กูก็อยากกินกาแฟนะเต้า เมื่อเช้ากินมาแล้วอ่ะ
ต้องกินอีกไว้พี่
เออ
สายยิ้มหวานเลย เต็มที่เลย
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ้าวเฮ้ยอ้าว คุณชาย
ครับผม
มายังไงเนี่ย
มาเที่ยวครับผม
นี่เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า
โอ้โห
อเมริกาโน่
นี่ครับหล่อสุดในบางระจันครับคนนี้ครับ
ยูสุ
นมเด่นนะ
เออ เออนั่นแหละ
โอ้โหสุดครับคนนี้ตัวท็อป
ชาเขียวชาเขียวกับ
โกโก้ไม่เอา ยูสุ จัดไปแล้วก็โคซอง
อะไรขนมอะไรอีก
นี่จ้ะที่ฉันอยากกินฉันเห็นในเฟซมาฉันถึงตามมา ครัวซองอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย สายไอ้ไอ้แซนด์วิชสำลีก็มี
เนี่ย
เออ
คิปปี้ครีมก็มี
ไม่รู้จัก
ซื้อไปให้นามิ
เอาลูกมาเก็บก่อน
ไป
อะไร
แค่นี้ละค่ะ
เออไปนั่งเลยเต็มที่เลยอ่ะ
แน่นอน
รู้แล้วเขาก็เต็มที่
อันนี้ผมไม่ออกเรื่องจริง
อันนี้ถ่ายถ่ายถ่ายพวกนี้เหรอ
อ่ะ
ชู ไม่ใช่ไม่ใช่ชูไง
เปิดไม่ออก จับเปิดดิ
เอาเอาหวานไปอ่ะ เอามาดู
เฮ้ย
มาซื้อครับหวานให้ผมเปิดอีกอ่ะ
พ่อ
ช่วยเปิดอ้าว
ส่งมาแล้ว
เอาออกแล้วอ่ะ
ดูเขาส่งรูปมาแล้ว
อ้าว
นั่นไหนลูกสาวฉัน
นี่ครับร้านน้องผมสวยไหมครับ มากินกันได้ครับอยู่ตรงข้ามกับ เทคนิคสิงห์บุรีครับมากันได้ครับ ไลออนพาร์ค
จะบอกว่าในมุมหวานของพี่เต่าก็ว่ามาเถอะ
ผมไม่หวานหรอกผมก็ต้องไถ่โทษหน่อย
อ่ะอย่างน้อยมึง มึงก็สำนึกผิดปะล่ะ
เออไอ้โทษมันหลายวันก็ต้องอันนี้หน่อย เป็นเรื่องธรรมดา
แต่มันก็ยังไม่จุใจนะเต่า
พอ พอก่อน
เอาจริงป่ะกูคิดว่ามึงจะง้อกูยังไงรู้ป่ะ
ไง
รู้ว่าแบบว่าจะพากูเซอร์ไพรส์ไปร้านทองอะไรอย่างงี้
อย่างมึงก็ทองม้วนไปก่อน
แหม
ทองหยิบทองยอดไปก่อน แค่นี้พอแล้วตบกูหน้าชาขนาดนั้นหน้าสั่นแค่นั้น
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้กูถ่ายโทษให้
เออ เองนะเออไปเดี๋ยวรอก่อนรอของมาแล้วค่อยถ่ายกันที
โอเค
Three days later.
เอามาแล้วครับทุกคน มีอะไรบ้างมาดูดิ
ว้าว ครัวซอง อันนี้ อเมริกาโน่ยูสุ ที่ชอบกินมาก
ชาเขียวของผม
เห็นไหมถึงกูโกรธมึงกูก็สั่งให้มึง
โอ้โหแม่ง กูนึกว่า
ชาเขียวหวานมัน
กูนึกว่าจะแน่เต็มที่ก็กินได้แค่นี้
หมดไหมให้ทาย
ไม่ถูก เราก็นึกว่าจะแน่แบบโอ้โหเล่นชุดใหญ่เอาคืนอันนี้
กู กูคิดว่ามึงจะพากูไปง้อแบบซื้อวงซื้อแหวนไม่พากี เค เอฟ ซี ไม่คุ้มหรอกต้องมาเพิ่ม
แหวน เอาตีนให้แหวน
เอายัง
นะก็ให้เขาเต็มที่ไปวันนี้ ไหวแค่ไหนก็แค่นั้นก็ถือว่าไถ่โทษไปแล้ว อ่ะถ้าถามจริงคืนนั้นอ่ะ เองโกรธไหม
ไม่ โกรธ
ไม่โกรธทำไมเองคิดว่าเป็นเรื่องจริงไง
เออ กูโกรธ
มันจะจริงได้ไงวะ
สิ่งที่พีคที่สุดที่ทำให้โกรธเพราะเองคุยกับข้าและเองไม่สบตา
โธ่ ผมมันระดับเทพแล้วเรื่องการปั้นน่ะผมบอกแล้ว
นี่แหละที่ทำให้ปี๊แตก คนเราโกหกอ่ะมันจะไม่สบตา
เล เลเวลมันต่างกันโอ้โหการปั้นน่ะฝีมือโอ้โหเองมันกล้าแกล้งอะไรก็ไม่สำเร็จแกล้งอะไรก็กาก
โธ่เต้าคิดมามากกูล่ะกูก็หักมุม
มันก็ได้แค่นั้นละฟุก
กูเก่ง
กากจัด โธ
ไปยังคลิปแล้วนะ
แล้วทำไมมันต้องตบอะไรขนาดนั้นนะ
กูเอาจริงกูเกลียดมากเลยคนคุยแล้วไม่สบตาเนี่ย
ทุกคนดูนะ มันตบหน้าผมขนาดนั้นดูดิ ผมแค่ปั่นๆมันเอาจริงอะคลิปจริงอะ ไม่ไหวไม่ไหว
คิดจริงบอกเลยแอนไม่ชอบเลยการคุยกันแล้วไม่สบตานั่นคือบ่งบอกว่าคนมันโกหก
ไม่รู้ว่าตั้งกล้องตั้งอะไรแหมเอาจริงเลย
เออพีคมากจุดที่ให้กูระเบิด
โธ่ไม่อยากสวนถ้าสวนทีเดียวมันร่วงเรื่องกูอีกอะ
ก็ลองได้นะ
ทำเป็นปากดี
เออ
เนี่ยกินกินเถอะเนี่ยกินกินเถอะเนี่ยอ่ะ
กินแล้วนะ
กินรออะไรแล้วเดี๋ยวเออให้คนดูก็ดูด้วยเนี่ย เออ
อือหือ อร่อยมากเขาบอก
สายแดกของจริง แต่ก็เบาไปกินเรานึกว่าจะจัดชุดใหญ่เลยเบาจัด
ได้แค่นี้แหละ
เออ
ขอบคุณนะคะที่พามากินแล้วก็เป็นร้านที่อยากมาด้วย
เอออ่ะแล้ว แล้วมีจะมีอะไรจะบอก เอฟ ซี ไหม หายหายโกรธไหมกับคลิปที่แล้วหรือยังไงจะยังไงมีอะไรฝากบอกไหม
ก็ สำหรับคลิปที่แล้วก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นการแสดงแต่
การแสดงเฮี้ยมันตบกูจริงเหรอ
หมายถึงว่ามึงแกล้งกูอะคือคือแกล้งแต่คืออารมณ์แอนอะมาจริงเพราะแอนไม่ชอบคนที่คุยกันแล้วไม่สบตา
อ๋อ เออ
นั่นคือแบบพีคสุดที่ทำให้แอนตบแต่ไถ่โทษก็ ก็หายโกรธแหละแล้วก็แต่ก็ไม่โอเคกับการใช้ความรู้สึก แบบนี้ไม่ชอบแต่ก็
อืมขอโทษขอโทษครับ
หายโกรธแล้วอย่างน้อยไอ้พี่เต่ามันก็มี
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
มุม มุมงอนิดหน่อย
ขอโทษครับ
เออกูรู้แล
ขอโทษครั้บ
ว
ขอโทษครับ ขอโทษครับ อ่าไงต่อไงต่อเร็ว
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็หายโกรธแล้วล่ะ โอเค
แต่สำหรับคลิปที่แล้วผมบอกคุณเลยว่าเมียผมไม่ชอบแต่ผมชอบผมชอบ
แอนไม่ชอบ
ผมชอบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสิงห์เหน่อด้วยนะคะกินก่อนนะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ